สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา ช่วงนี้บ้านจุลีอากาศร้อนแล้วเด้อค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้เดี๋ยวมาเฮ็ดเครื่องดื่ม เย็นๆชื่นใจ กินกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเดี๋ยวมาเบิ่งส่วนผสมกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้จุลี่เคยให้ ส่วนผสมเครื่องดื่มร้านดัง เครื่องดื่มร้านดังไปเด้อค่ะ ก่อนหน้านี้สิเป็นที่จูลี่เคยให้ไปนั่นดราก้อนฟรุตเด้อค่ะ ดราก้อนฟรุต มื้อนี้จูลี่สิให้ <clears throat> สตรอเบอรี่เด้อค่ะ สตรอเบอรี่ ช่วงนี้สตรอเบอรี่ออกหลายเนาะค่ะเนาะ นี่จูลี่กินบ่หมดจูลี่ก็แช่แข็งไว้ ใส่ถุงอัน ใส่ถุงสิแช่แข็งซื่อๆแต่ว่า จูลี่ซื้อมาจากตลาด เอามาใส่ถุงนี้ไว้ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ส่วนผสมก็สิมีแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวจูลี่ใส่ไว้ให้ใต้คลิปคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาเดี๋ยวมาเบิ่ง วิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็สิมีแค่นี้แหละค่ะ สตรอเบอรี่ น้ำองุ่น น้ำ white cran white cran สตรอเบอรี่แล้วก็ coconut milk เนาะพี่น้องเนาะนี่ร้านดังค่ะร้านดัง แก้วละแปดเหรียญบ่ต้องไปซื้อ เฮ็ดกินเองอยู่บ้าน ได้หลายกว่า <laughs> ได้หลายเที่ย ส่วนผสมแค่นี้เฮ็ดได้หลายเที่ยกว่า <laughs> กว่าแปดเหรียญเนาะพี่น้องเนาะมาเดี๋ยวมาลงมือเฮ็ดกันค่ะ มาได้แล้วค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะ เครื่องดื่มร้านดัง เรามาลองซิมกันเลยค่ะ โอ้ เย็นสดชื่น เย็นสดชื่นมากค่ะพี่น้องนี่ ลองไปเฮ็ดดื่มกันเด้อแซ่บเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ อันนี้รู้สึกเออบ่แม่นรู้สึกอันนี้เขาเอิ้นสตรอเบอรี่ pink สตรอเบอรี่เด้อค่ะ ของร้านดัง บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อค่ะพี่น้อง ไปซื้อกินมันแพงกันเลย มาก๊อปปี้เฮ็ดให้พี่น้องได้กินกันได้ชื่นใจกันเนาะค่ะ อากาศร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยแซ่บค่ะ ชื่นใจมาก นี่ อย่าลืมนะค่ะแซ่บเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มา ดื่มกันอีกจักหน่อย นั่นแหละค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้ จุลีมาให้สูตร เครื่องลืม เครื่องดื่มร้านดังซื่อๆดอกเนาะค่ะ สั้นกะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆแล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ยุ่งอยู่ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย